สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพามาชมดอกของต้นครีบปลาวาฬนะคะ ครีบปลาวาฬนี้เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับต้นลิ้นมังกรค่ะ เป็นต้นไม้สวยงาม ต้นไม้มงคล ต้นไม้ฟอกอากาศ สามารถปลูกในห้องนอนได้ คนที่นอนไม่ค่อยหลับ เราเอาไปปลูกในห้องนอนก็จะทำให้นอนหลับดีค่ะ ยายก็ปลูกเหมือนกันค่ะ ต้นครีบปลาวาฬนี้ตามท้องตลาดจะราคาสูงมาก จะเป็นเพราะว่ามันออกดอกช้า ต้นใหญ่ใบใหญ่หรือยังไงก็ไม่รู้ ยายก็เพิ่งจะรู้จักเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ก็เลยได้หามาปลูก ตอนแรกก็ไปถามในตลาดต้นไม้เขาก็บอกว่าแค่ใบเดียวนะคะ แค่ใบเดียว เขาบอกว่าแปดร้อยบาท ก็เลย เลยไม่อยากปลูกแล้ว ทีนี้ก็ไปเห็นที่วัด ก็เลยขอพระครู พระครูที่วัดเจ้าอาวาสท่านก็ให้มาหนึ่งกระถางเลย เสร็จแล้วก็มาแยกแล้วก็แบ่งคืนให้ท่านด้วย สิบห้ากระถาง ตอนนั้นแยกได้ยี่สิบกระถางค่ะ แล้วเราก็ปลูก แล้วก็ขยายพันธุ์เรื่อยๆ การขยายพันธุ์เราก็จะเป็นการขยายโดยการใช้เง่าใช้หน่อ หรือว่าเป็นการชำใบนะคะ จะทำทั้งสองอย่าง แล้วก็ได้หลายกระถางหลายต้นค่ะ ทีนี้เมื่อเราได้มาแล้วเราก็อยากให้คนอื่นปลูกด้วย แล้วก็มีคนซื้อเราก็ขาย มีคนขอเราก็ให้ ต้นที่เห็นนี้เราให้มาที่สโมสรหมู่บ้านนะคะ ให้มาสองกระถางค่ะ บังเอิญว่าปลูกได้ปีเศษๆแล้วค่ะ มาใส่บาตรเมื่อวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์นี้ เขาบอกว่าคุณยาย ต้นไม้ที่คุณยายมาปลูกออกดอกแล้วนะคะ ก็เลยเดินมาดู ก็เลยมาเห็นค่ะ สวยมากนะคะ ออกดอกเป็นช่อสวย ดอกเป็นช่อ วัดจากโคนต้นถึงปลายดอกได้ยี่สิบสี่นิ้วพอดีค่ะ ช่อใหญ่มาก ดอกนี้ช่อนี้คงจะออกดอกประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพราะว่าเรามาเห็นวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวยดีนะคะ หามาปลูกนะคะ น่ารักค่ะ ต้นนี้ถ้าเราไปซื้อในตลาดก็คงประมาณห้าร้อยนะคะ ยิ่งออกดอกแบบนี้สวยค่ะ คนที่ชอบต้นไม้ปลูกไว้ในบ้านในห้องนอนได้นะคะ สวัสดีค่ะ